เบรกทีมชาติรอบนี้ดูเหมือนจะมีทีมหนึ่งที่ได้เฮสุดๆ ค่ะ เพราะตามการวิเคราะห์ล่าสุดจากออปต้าสำนักสถิติชื่อดังของอังกฤษ อาร์เซนอลกลายเป็นทีมที่มีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก สูงที่สุดในตอนนี้ และไม่ใช่แค่สูงธรรมดานะคะ แต่สูงถึง หกสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว แม้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเพิ่งโชว์ฟอร์มสุดโหด ถล่มลิเวอร์พูลแชมป์เก่าด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่จากข้อมูลการจำลองผลการแข่งขันของระบบคอมพิวเตอร์โดยออปต้าก็ยังบอกชัดค่ะว่าซิตี้ยังต้องใช้เวลาอีกพอสมควร ถ้าหวังจะไล่ตามจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลให้ทัน จากโมเดลคำนวณของออปต้า อาร์เซนอลนำโด่งที่ หกสิบสามจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์แมนเชสเตอร์ซิตี้ตามมาที่ ยี่สิบสองจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ส่วนลิเวอร์พูลมีโอกาสป้องกันแชมป์เพียง เจ็ดจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะ ขณะที่เชลซีก็ตามมาห่างๆที่แค่ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ออปต้ายังได้จำลองตารางคะแนนหลังจบ สามสิบแปด นัดเอาไว้ด้วยนะคะ โดยคาดว่าอาร์เซนอลจะจบซีซั่นที่ แปดสิบจุดหนึ่งเก้า คะแนน แมนเชสเตอร์ซิตี้ตามมาที่ เจ็ดสิบสามจุดห้าศูนย์ คะแนน และลิเวอร์พูลปิดที่ หกสิบแปดจุดสองสาม คะแนน เรียกได้ว่าถ้าตัวเลขนี้แม่นจริง สาวกปืนใหญ่เตรียมเฮลั่นเอมิเรตส์กันได้เลยค่ะ แต่ก็ต้องบอกว่าฟุตบอลไม่ใช่คณิตศาสตร์ค่ะ แม้ตัวเลขของออปต้าจะบอกว่าอาร์เซนอลนำห่าง แต่ในสนามจริงอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ โดยเฉพาะกับทีมอย่างแมนซิตี้ที่พร้อมระเบิดฟอร์มได้ทุกเมื่อ หรือแม้แต่ลิเวอร์พูลที่ยังดีพอจะกลับมาสู้ได้ช่วงท้ายฤดูกาล แต่ตอนนี้ต้องยอมรับเลยว่า The Gunners ดูมั่นคงสุดๆ ทั้งเกมรุกที่เฉียบคม และเกมรับที่แน่นราวกับกำแพงเหล็ก แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าออปต้าทำนายถูกไหมฤดูกาลนี้แชมป์พรีเมียร์ลีกจะเป็นของอาร์เซนอลจริงหรือเปล่า หรือสุดท้ายแมนเชสเตอร์ซิตี้จะพลิกกลับมาครองบัลลังก์อีกครั้ง แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ